โอ้ อะไรวะ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างเขียวสายแตก เดี๋ยวเรามาดูที่เทแบบแฉะๆหน่อยพี่น้อง ต่อไปโอเล่โอเล่บอโอเล่ใช่ไหมบอ โอเล่บอ
หมดแล้ว จบ
ตัวเดียว ตัวเดียวนะ อ้าวไปที่เซนนั่น
ฮะ
ไปที่เซนต่อ
เท่แล้วก็ไปนอน
ฮะ
เท่แล้วก็ไปนอน
บอ จักเที่ยวสาม บอ
สาม
ใครไม่เถอะหนึ่ง
พอแล้วพอแล้วหน้ามาพอแล้ว
บอ งานจะหมดแล้วครับ มาดูคนจีกตัวน่ารักแท้ซื้อน้องยัง เอ้า โอ้ตามมาจีกตัวอีกแน่นอนจริง แนวหน้าใช่ไหม นี่คนจีกตัวน่ารักนะ กี่ตัวเจ๊ไอ้กี่เที่ยวเจ๊ ตรงนี้นะ10 เที่ยวอ๋อ มาดูเล่นะครับ จะรอดหรือจะร่วงพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว โอ้สบายรถแรง โอ้ดบเจเทเลยบ่ เทเลย เอาแจกตัวหรือแจกเบอร์โทรนี่
ตัวแล้วนะ
<laughs> คนสวยครับนี่ครับ ดูหน้าก่อนเอาบังต้นกล้วยอีกเย้ นี่ แรงแท้ ต่อไปเด็กน้อยตัวดำครับ ดูเด็กน้อยตัวดำ สายควันพี่น้องสายควัน อย่าเดี๋ยว เสียเกียรติบอกไม่ผ่านครับพี่น้องนี่ ต้องสายควัน เอาแจกเบอร์แจกเบอร์ โอ้ มีคนแจกเบอร์อีกแน่นอนมากเลย ชื่ออะไรตัว ชื่ออะไร ไม้
ไอ
โอ้ น้องไอซ์ครับนี่ น้องไอซ์คนจิกตัว จิกตัวด้วยแจกเบอร์ด้วยบ้างนี่ นี่ นี่ ตัวแกยิ้มอะไร ตัวแกเดินยิ้ม อันนี้เจ้าของเขาบอก เจ้าของเขานะ เจ้าของ อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูรถเสียอ้นครับ เสียเกียรติว่าแรงมากเดี๋ยวไปดูกัน ต่อไปคิวเสียอ้นครับ เดี๋ยวน้องไอนี่น้องไอครับน่ารัก โอ้เสียงโบหวานมากท่านผู้ชม รถไถนี่ M6040 ครับ เดี๋ยว เรามาดูเสียเกียร์ไฮเทคครับสายลั่นครับคันนี้ เลย โอ้ลั่นจริง นี่ครับแรงพี่น้องนี่ เสิร์ฟถึงที่เลยครับ เอาสาวไอซ์บ่ แจกเบอร์ครับ นี่ ไหน <laughs> อย่าแจกเบอร์เปิดประตูอีกว้าว เอาเปรียบนี่เปิดแต่คนรอเองนี่ รถเสียเกียรติครับ เกือบรอพี่น้อง แรงจัดกันนี้ สวัสดีครับหมา โอ้ เมื่อกี้มาไม่ทันลูกชายอ่ะ ลูกชายโชว์ตรงนี้เองควันขโมงเลย เมื่อกี้ จมก็เที่ยวแรกเหรอ มาดูเสี่ยแม็กสายควันหน่อยครับพี่น้อง มาแล้วครับ สายควันสายควัน 7E บ้าพลังพี่น้องคันนี้ นี่ครับ แรงจริงนะ เอาแล้วครับที่เทตรงนั้น มันจะจมตรงนั้นแหละผมว่า โอ้ โห เยี่ยม โอ้ โอ้ แรงจริงพี่น้อง โอ้ นี่ครับ
เรามาคนเขาเททีหลังเขาเลย
หล่อมากเลยครับ JO 7E นะครับพี่น้องคนนี้ เสียแม็กครับ แรง โอ้ลืมครับ โอ้ ทางเริ่มจะเละแล้วครับ <laughs> โอ้เสียแม็กนี่ ไม่ไหวเลยดาราเลย <laughs> ย้ำไปย้ำมาหนืดเลยพี่น้อง ช้างก็จะนุ่มๆหน่อยครับ นี่ครับ โอ้ เจ้าของบ้าน บ้านนี้สาวเยอะนะพี่น้อง นี่เป็น บรรยากาศรอบๆครับตอนนี้ โชคดีที่มีรถไถครับไม่งั้นแย่เลย หล่อพี่น้อง คนขับรถไถทำไมหล่อแท้เนี่ยครับ ขับไปเก๊กไปครับไม่ต้องเก๊กก็หล่อคนนี้น่ารักครับ ผู้ชายคนนี้เลือกชมได้ที่อำเภอสังขะนะพี่น้อง นะครับสายดันครับสายดันดูทำหน้าตาแบบ จริงจังมากเลย คือบ่นี่ โอ้มาแล้วครับเซเบียเซเบีย เขยใหม่ไพการพี่น้อง กับฉายาเขยใหม่ไพการ โอ้โอ้โอ้ โอ้ มาดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับโอ้แรงจริงพี่น้อง แสดงหน่อยแสดงหน่อย เมกเมก ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ มาดูครับ ต้นกล้วยเอาออกไว้ต้นกล้วย ตรงนี้ไม่ใช่บ่ ตรงไหนตรงนี้ เย้ โอ้ แรงมากพี่น้อง โอ้นี่ซีเวียแรงมาก แจ๋วโอ้ นะครับ ไม่ธรรมดาพี่น้อง แจกเบอร์ครับ น้องไอแจกเบอร์แล้ว แจกทุกเที่ยวนะแต่ไม่มีใครโทรมาหาเลย น้องมา ลืมเขียนบ่ ฝั่งนี้จะเป็นเจนาครับ เท่าแก่เท่าแก่ แรงมากพี่น้อง โอ้แรงครับเสียบิ๊ก ไปเลย ป๋าสั่งแล้วครับ
ถอยถอยถอยไปชนผ่านเลย ชนอีก นี่ไงจ้านี่
ป๋าโบกให้นะครับเนี่ยครับ <laughs> เรียบร้อยหนึ่งราย โอ้แรงโอ้ สุดยอดเลย <laughs> รถเขาแรงจนมาไม่แรง
บอกว่าจอดเลยจอดเลยครบแล้ว แล้วแค่วุ้นมาอีกเที่ยวเดียว
วุ้นสุดท้ายวะเจ๊ วุ้นสุดท้ายบ่
วุ้นสุดท้าย
อ๋อ
มีงานอยู่แต่ว่า
อันเชือกแรงเอาลิฟ
ดูเสียอ้นครับ นักแสดงครับ อ๋อไปทางไหน โอมนี่ใช่บ่ ทางนี้ ไม่จม ทางไหน ทางนี้ ทางนู้นแหละตรงเลย อ้นขวานิดนึงอ้น อย่าหักแรงว่ะ ขึ้นล้อก่อนขึ้นล้อก่อน ขึ้นล้อก่อน <laughs> โอ้แต่เสียอ้นนี่ ตรงเลย นักแสดงครับนักแสดง เอาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ต่อไปคิวเสียวุ้นครับรถป๋าธงครับพี่น้องนี่ครับ นี่แหละครับช็อตเด็ดกับคันนี้นะครับ เจ้าร็อกกี้ หนุ่มธนภูมิสายร็อกพี่น้อง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปนี่ เอาไหมเอาไหม เจ้าร็อกกี้ เดี๋ยวเรามาชมครับพี่น้อง โอ้ไม่ได้มันปัดมันสู้ดินไหม นี่ตั้งลำเหยียบนี่เลยได้ไหมวุ้น แจ๋ว แจ๋วเลยแจ๋วเลย เลยไปเลย โอ้แรงพี่น้อง โอ้สุดจัดเลยครับ พอแล้วดกเลย แรงครับ โอ้ ร็อกกี้ป๋าธงเนี่ย ทั้งสวยทั้งแรงเลยครับ นี่ น้องไอซ์ครับ แจกทุกเที่ยว ป๋าสั่งครับป๋ามาคุมมันนี่ ป๋าธงมาคุมลูกชายหลาครับพี่น้อง นี่ครับ อย่าให้เสียหน้านะลูก อย่าให้เสียหน้านะลูกสู้เขาครับ แม่ ทำงานหน้าฝนครับลำบาก อย่าประมาทก็ไปได้ครับ ทุกคันมีสิทธิ์รอดครับแล้วทุกคันก็มีสิทธิ์ร่วงเช่นกันหน้าฝนครับ ป่ามาคุมไหมครับงานนี้ จมทุกคันครับ งานเข้าแล้วพี่น้อง ฝาธงหน้าเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ แหม ดีนะใส่แว่นนะถอดแว่นว่าใส่ดูไม่ได้นะ นี่ครับ เสียวุ้นจัดหนักเลยครับพี่น้อง รถวันนี้วิ่งประมาณ9คันครับ9คัน โอ้ สุดเลยพี่น้อง สุดจัดเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ สุดเลยพี่น้องแหม
ดีไม่ได้เลย
นี่ครับเสียวุ้น กับต้องลงมาดูพี่น้อง โชเฟอร์รถไถนี่ยิ้มอย่างเดียวเลยครับ
อะไรจะเปิดพายกขึ้นเลย
คิดว่าเปิด
เอาลงสิ
เอาไหมเอาไหม ป๋าเหนื่อยแล้วครับพี่น้อง
ยก
แม่ เล่นเอาซะเหงื่อออกเลยพี่น้อง <laughs> เอ๊ะป๋าเนี่ยไม่ไหวเลย ต้องเจอเสี่ยเกียรติครับ ขึ้นเลย เรียบร้อยครับ ดูเถ้าแก่พี่น้อง พอถึงคิวตัวเองทำทางอย่างดีเลยครับ กลัวครับ นี่ครับ กลัว นี่เสี่ยเกียรตินี่ ต่อไปคิวเสี่ยเกียรติครับพี่น้อง รอชมให้ดี จะหมูหรือจาครับ มาแล้วครับ เจ้าเดก้าครับ 210 คันนี้พี่น้อง ลั่นๆเลยครับ อย่าให้อายเขานะเฮีย เอาแล้ว เอาแล้ว อย่า อ่ะ ยาว โอ้ ลั่นมากเลยครับ โอ้ โอ้ แรงของเขาจริงๆ คุณผู้ชม แม่ เสิร์ฟถึงที่เลยครับ ย่า แน่นอนมาก โอ้ เขาวางแผนอย่างดีเลยพี่น้อง นี่ครับ สุดจัดเลยครับ โอ้ แรงจริงเสี่ยเกียรติ นี่ครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ